ครับคลิปวิดีโอนี้มาพูดถึง เหรียญกาญจนาสองเหรียญนี้ก่อน เมื่อวานนี้ได้ทำคลิป ขาย สองเหรียญนี้ไป ก็ลืม แจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่า สองเหรียญนี้ หลังจาก วันที่ยี่สิบ ถ้าท่านผู้ชมต้องการ ก็จะได้ ขายหลังจากวันที่ยี่สิบนะครับ รอฟังข่าว วันที่ยี่สิบ จะเป็นอย่างไร จะเลื่อนได้ หรือ จะเลื่อนไม่ได้ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามรับชมช่อง ซื้อขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ก็นำเหรียญกาญจนามาแจ้งข่าว ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ เหรียญกาญจนาสองเหรียญนี้มี มีการ พูดคุยนะครับ จะว่าเป็นเจ้าของก็ยังไม่ใช่ นะครับเขาขอพูดคุยด้วยหลังจากวันที่ยี่สิบ ค่อยมา พูดอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากวันที่ยี่สิบเขาจะ มาพูดคุยเรื่องของการซื้อขายนะครับ เพราะเขาติดธุระ สำคัญติดธุระด่วน นะครับ ทางช่องเราก็จำเป็นนะครับต้อง นำเหรียญกาญจนาสองเหรียญนี้ รอ หลังจากวันที่ยี่สิบ ก็จะมาแจ้งข่าวอีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมติดตามรับชมคลิปนี้อยู่ ก็ อดใจรอนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วัน เหรียญกาญจนาสองเหรียญนี้มีความสำคัญอย่างไร ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ ทำไมเขาจึง ขอคุยด้วย กาญจนาสองเหรียญนี้ ก็มาดูนะครับ กาญจนาเหรียญนี้นะครับ มันเกือบขวาง พระเศียรเอียงเกือบขวาง นะครับ ก็เลย มีการ ติดต่อสอบถามมาว่า ขายไหมขายเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ก็แจ้งราคาไปเขาก็บอกว่าให้รอหลังวันที่ยี่สิบก่อนขอคุยด้วย เราก็ต้อง มาแจ้งท่านผู้ชมเนื่องจากว่า เรามี เอฟ ซี ชอบเหรียญจากทางช่องของเรานี่ หลาย พอสมควร นะครับถ้าไม่แจ้งก็ท่านก็ จะเสียความรู้สึกนะครับก็เลยต้องแจ้ง เหรียญนี้นะครับมีความสำคัญ เราสงสัยว่าเหรียญนี้จะไม่มีอุณาโลม ไม่ฟันธงนะครับไม่ฟันธงเพราะว่าดูไม่ ไม่ชัด ก็เอาแต่ในส่วนของพระเศียรเอียงเกือบขวางก่อน เหรียญนี้นะครับเขาถามมา ขายราคาเท่าไหร่ นะครับเราก็แจ้งไป ในราคา เหรียญ ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทเขาก็ ขอคุยด้วยหลังจากวันที่ยี่สิบ นะครับ เขาก็ถามว่ามีกี่เหรียญ มีอยู่สองเหรียญก็ตอบเข้าไปมีอยู่สองเหรียญนะครับ ก็ ต้องรอ ต้องรอทั้งสองเหรียญนะครับถ้าใคร สนใจ ราคาก็พูดคุยกันนั่นแหละนะครับ ก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ จะออกสีเหลืองๆนะครับเหรียญนี้จะออกสี ส้มๆ ความสวยงามมันต่างกัน บล็อกอิตาลี ก็มาดูกันนะครับ เท่ากันนะครับ เท่ากันเลย เอียงไปคนละข้าง เหรียญแรกเอียงไปข้างซ้าย เหรียญที่สองเอียงไปข้างขวา เกือบขวางทั้งคู่ นะครับ ใครสนใจสองเหรียญนี้ก็อดใจรอหลังจากวันที่ยี่สิบก่อน เราจะมาแจ้ง เอฟ ซี แจ้งท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่ง นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันคลิปวิดีโอต่อไป กับช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ